สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการทดสอบการใช้งานชุดแปลง Protocol นะครับ โดยจะแปลงจากชุด Force gauge ชุดนี้นะครับ เป็นของ Digicon FG หกศูนย์ห้า SD นะครับ แปลงเข้าสู่ PLC Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ โดยผ่านทางอุปกรณ์แปลง Protocol ของเราชุดนี้ โดยในที่นี้นะครับ ตัวบล็อกชุดนี้สามารถที่จะสื่อสารได้ทั้งพอร์ตที่เป็น RS สองสอง และ RS สี่แปดห้า นะครับ แต่ในตัวอย่างแรกเราก็จะทดสอบที่ RS สองสอง ก่อนนะครับ โดยเชื่อมต่อเข้าที่ เอฟ เอ็กซ์ ห้า สองสามสอง เอ ดี พี โมดูลตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะ ส่งข้อมูลเข้าไป รูปแบบของข้อมูลก็จะสื่อสารได้ สอง ลักษณะก็คือจะกำหนดให้เป็น Modbus RTU Protocol นะครับ ในรูปแบบของตัว Slave Mode แล้วให้ PLC เข้ามาอ่าน หรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าก็คือใช้รูปแบบของ Non-Protocol ให้อุปกรณ์ชิ้นนี้ส่ง Data เข้าสู่ตัว PLC เลยนะครับ PLC ก็รับข้อมูลอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็จะทดสอบ ในแบบ Non-Protocol ให้ดูก่อน เพราะว่าเป็นวิธีการที่ ง่ายนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมก็สั้นๆ สิ่งแรกที่เราต้องทำในลำดับแรกก็คือการ config mode ว่าเราจะใช้โหมดไหนให้กับตัวชุดแปลง Protocol ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวสายที่จะเชื่อมต่อกับตัว Force gauge นะครับ ในตอน setting ค่าเราจะต้องถอดปลั๊กตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ จะถอดด้านนี้หรือจะถอดด้านนี้ก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ supply นะครับ ในตัวอย่างนี้เราดึง supply จาก PLC มาเป็นตัว จ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวชุดแปลง Protocol ของเราได้เลย แล้วก็ พอร์ตสองสองนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ การ config ผ่านทางซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสายแปลงสัญญาณ ยู เอส บี to Serial นะครับ ก็ต่อเข้าไปใน ตัวเคเบิลชุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัวโปรแกรมของเรานะครับ เราจะใช้เจ้าโปรแกรมที่ชื่อว่า เอ็ม อาร์ ที Setting Tool ชุดนี้นะครับ ในการ กำหนดค่าการทำงาน เรามาดูว่าเราจะ ตั้งอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือเลือกเป็น อาร์ เอ็ม นะครับ ในรุ่นที่เป็นซีรีส์นะครับ baud rate มาตรฐาน default อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ตัว COM port ก็จะเป็นหมายเลข COM port ที่เราต่อเข้าไปยังตัวเคเบิลตัวนี้นะครับ ในที่นี้จะเป็น COM หมายเลขเจ็ด ทันทีที่เรา Connect เข้าไปนะครับ ถ้าสามารถ Connect ได้ปกติก็จะแสดงเป็นรุ่นขึ้นมานะครับ สามหนึ่งศูนย์สอง สำหรับโมเดลชุดนี้นะครับ แล้วก็มีหมายเลข Firmware Version นะครับ หนึ่ง จุดศูนย์ โหมดนี้เองนะครับที่ผมได้พูดถึงไปในช่วงแรกก็คือมันจะมีโหมดศูนย์นะครับโหมดหนึ่งโหมดสิบและโหมดสิบเอ็ด ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เป็น Modbus RTU ในแบบ Slave Mode ก็มีศูนย์กับหนึ่งนะครับโดยมีการจัดเรียง Data Byte เป็นแบบ Big Endian นะครับสำหรับโหมดศูนย์และ Little Little Endian Byte Swap สำหรับโหมดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะ เป็นรูปแบบของ ตัว Slave ที่ PLC จะต้องเข้ามาอ่านนะครับกับอีกแบบหนึ่งที่เราจะทดลองตอนนี้ก็คือรูปแบบที่เป็น Non Protocol นะครับก็จะมี โหมดหมายเลขสิบและหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้การเรียงข้อมูลเหมือนกันนะครับถ้าเป็นโหมดสิบก็จะเป็น Big Endian แล้วก็ สิบเอ็ดจะเป็น Little Endian Byte Swap นะครับสำหรับตัว PLC Mitsubishi ให้เลือกเป็นโหมดที่สิบเอ็ดโหมดนี้นะครับวิธีการก็คือกรณีที่มีเป็นค่าอื่นอยู่เราก็เลือกเป็นโหมดสิบเอ็ดอย่างนี้เท่านั้นเองจากนั้นเราก็กดปุ่ม Write เพื่อทำการบันทึกค่าเข้าสู่ตัว ชุดแปลง Protocol นะครับลอง read กลับเข้ามาดูนะครับ เราจะต้องได้ ค่าที่เราทำการ write เข้าไปแค่นี้เองนะครับในการเซตโหมดอีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราอยากจะเปลี่ยน baud rate ก็ทำได้โดยการปรับเลือกที่นี่แล้วก็ write ค่าเข้าไปนะครับอตอนนี้เราจะใช้ที่ default เก้าพันหกร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ ปิดไปได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ กลับมาที่ตัวฮาร์ดแวร์ของเรานะครับอตอนนี้เราได้ทำการ config เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะนำ พอร์ตสองสองของเรา ต่อเข้าไปที่ตัว PLC นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับชุด ForceGauge ครับ มาดูที่ตัวโปรแกรม PLC ของเรานะครับตอนนี้ ย่อตรงนี้ลงมานะครับ นี่นะครับในตัวที่เป็นโปรแกรม PLC เราก็จะเห็นได้ว่ามีการเขียนแค่ แค่นี้เองนะครับในรูปของ non protocol ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ วิธีการก็จะเขียนแค่ สองสาม บรรทัดแค่นี้เองนะครับ สั้นมากนะครับในในด้วยคำสั่ง อาร์ เอส ทู เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะให้ตัวอย่างไปด้วยอยู่แล้วนะครับในในตัวสินค้าที่ได้ไปนะครับเราก็สามารถที่จะนำค่าที่ได้เนี่ย ปรากฏออกมาจะสังเกตดูว่าตอนนี้ ผมก็โหลดโปรแกรมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำ start monitoring นะครับโปรแกรมก็เริ่มที่จะ start ค่าแล้วนะครับอันนี้ต้องอ้างอิงจากคู่มือไป อของตัวสินค้านี่ก็จะเป็นการอ่านออกมานะครับตัว สี่สิบเอ็ด จะเป็น ตัวที่เป็นรหัสโมเดลนะครับห้าสิบเจ็ดก็มีเป็นหน่วยกรัมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมา เป็นค่าข้อมูลต่างๆตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลอง test เปิดตัว power ของ ชุดแปลงสัญญาณตัวนี้นะครับกับตัว Force gauge นะครับ Force gauge เราก็เปิดขึ้นมา นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยไฟทางด้าน อาร์ ดี เนี่ยก็จะกระพริบเพื่อแสดงว่าตอนนี้มีข้อมูล Data เข้ามาอย่างที่บอกนะครับ Non-Protocol จะเป็นการส่ง Data เข้า PLC โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะสามารถมองเห็นจอไม่ชัดนี่นะครับ ค่าที่ปรากฏขึ้นมาก็จะไปแสดงที่ Data Memory ของ PLC ตามตำแหน่งของโปรแกรมที่เราเขียนขึ้น ในที่นี้เราจะเริ่มเก็บบันทึกค่าอยู่ที่ตำแหน่ง ดี ห้าร้อย นะครับ ไล่ลงมาจนถึง ดี ห้าศูนย์หก ตอนนี้เป็นค่าเป็นลบนะดูที่ ดี ห้าศูนย์หก ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นค่าบวกนะครับ ค่าบวกเราก็ดึงขึ้นนะครับเนี่ยเราก็จะสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้จากการวัดค่าของตัวอุปกรณ์ Force gauge ชุดนี้เข้าสู่ PLC แล้วก็นำไปประมวลผลการเขียนโปรแกรม Sequence ของเราต่อไปได้นะครับ